โดยวันนี้เราจะพูดถึง Evolution of the Unix System Architecture and Exploratory Case Study นะครับ Unix เป็นสถาปัตยกรรมที่มีมาอย่างยาวนานและมีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก โดยมีวิวัฒนาการยาวนานถึง ห้า ทศวรรษ โดยเป้าหมายในบทความนี้นั้น เพื่อวิเคราะห์สถาปัตยกรรมระบบ Unix ว่ามีการวิวัฒนาการอย่างไรบ้าง จนเกิดเป็นคำถามสองข้อนั่นก็คือ การตัดสินใจหลักในการออกแบบสถาปัตยกรรมในระบบมีอะไรบ้าง ซึ่งจะดูวิวัฒนาการในเชิงคุณภาพ หรือก็คือดูในเรื่องของฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นมาครับ และข้อที่สองก็คือ ความซับซ้อนและจำนวนฟังก์ชันที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเป็นอย่างไร ซึ่งจะดูวิวัฒนาการในเชิงปริมาณ โดยเฉพาะเรื่องของจำนวนฟังก์ชันและความซับซ้อนนั่นเอง
ต่อไปเราก็จะมาดูในส่วนของคำตอบและสรุปของบทความนี้กันค่ะ โดยคำตอบในส่วนของคำถามข้อที่หนึ่งแสดงฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นในแต่ละรุ่น แต่ยังไม่ใช่ฟังก์ชันทั้งหมดนะคะ ที่เห็นเนี่ยเป็นเพียงฟังก์ชันที่ยังคงมีให้เห็นหรือให้ใช้มาถึงปัจจุบันค่ะ ซึ่งไทม์ไลน์นี้ก็แสดงให้เห็นถึงวิวัฒนาการเปลี่ยนแปลงไป และยังแสดงให้เห็นถึงพัฒนาการของระบบ OS ด้วยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นคำตอบของคำถามในส่วนของข้อที่สองนะคะ สามารถสรุปออกมาได้เป็นกราฟเปรียบเทียบได้ดังนี้ค่ะ โดยกราฟทางด้านซ้ายมือจะแสดงให้เห็นถึงจำนวนฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆในแต่ละช่วงปีค่ะ และกราฟทางด้านขวามือจะแสดงให้เห็นถึงความซับซ้อนของ source code ที่เพิ่มขึ้นในแต่ละช่วงปีเช่นกันค่ะ โดยกราฟของความซับซ้อนนั้นจะไม่ได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเหมือนของกราฟจำนวนฟังก์ชันค่ะ แต่จะเพิ่มขึ้นมาถึงจุดหนึ่งและค่อยๆลดลงไปค่ะ
จากคำตอบที่ได้ทั้งสองข้อสามารถนำมาสร้างเป็นทฤษฎีการวิวัฒนาการของสถาปัตยกรรมยูนิกซ์ทั้ง สิบเอ็ด ข้อเสนอได้ว่า การตัดสินใจด้านการออกแบบหรือเพิ่มฟังก์ชันในช่วงแรก มีผลมาถึงปัจจุบันได้แม้จะผ่านมาหลายทศวรรษแล้ว อย่างไรก็ตามสถาปัตยกรรมยังคงดำเนินการต่อไปอย่างต่อเนื่อง เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีและเครือข่ายการสื่อสาร นอกจากนี้อาจจะเกิดหนี้ทางเทคนิคขึ้นบ้างในบางสถาปัตยกรรม แต่ไม่ถึงขั้นวิกฤต เนื่องจากจะมีการจัดการและบำรุงรักษาอย่างเป็นระบบ และยังมีปัจจัยอื่นๆ นั่นก็คือปัจจัยเกี่ยวกับการแทนที่ของกลไกแรงขับเคลื่อนให้สามารถพกพาได้ และความซับซ้อนของระบบปฏิบัติการอื่นๆ ซึ่งล้วนส่งผลต่อวิวัฒนาการของระบบขนาดใหญ่และใช้งานมาอย่างยาวนานทั้งสิ้น ถึงอย่างนั้นการวิวัฒนาการก็ยังสามารถคงอยู่ได้ผ่านการนำ subsystem ของสถาปัตยกรรมอื่นมาใช้งาน จากข้อสรุปทั้งหมดที่ผ่านมา กลุ่มของพวกเราได้มีข้อสงสัยและความคิดเห็นเกี่ยวกับการตั้งขอบเขตของผู้เขียนบทความ ที่จะนำไปสู่ความแม่นยำของผลลัพธ์ที่ได้ เนื่องจากผู้เขียนบทความระบุไว้ว่า การจำกัดความถูกต้องในหลายเรื่องทำให้เกิดข้อสงสัยว่าหากมีขอบเขตที่กว้างขึ้นและครอบคลุมมากขึ้นแล้ว จะผลลัพธ์ที่ได้นั้นเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยเพียงใด <laughs> จบแล้วจ้า